ครับผมก็สวัสดีครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับมาพูดคุยในเรื่องของกบนะครับเพราะว่าทำข้าวโพดมาก็นานแล้วนะครับผมแต่ว่ากบก็คือยังไม่ได้เริ่มนะครับก็กบก็ยังอยู่ด้านหลังนะครับพ่อแม่พันธุ์บ่ออะไรก็ยังไม่ได้เตรียมเลยนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับกับ หลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาแล้วก็เป็นมือใหม่นะครับที่จะเตรียมที่จะเพาะกบหรือเลี้ยงกบนะครับในปีนี้นะครับผมก็ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกบพ่อแม่พันธุ์บ่อที่ใช้เพาะบ่อที่ใช้เลี้ยงหรือบ่ออนุบาลนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับทั้งกบพ่อแม่พันธุ์นะครับเรื่องบ่อเรื่องของน้ำนะครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยนะครับครับผมก่อนอื่นก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของกบ พ่อแม่พันธุ์นะครับที่เตรียมไว้นะครับตัวนี้ก็คือ ผมยังไม่ได้คัดเลยนะครับยังไม่ได้คัด ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับเป็นกบปีนี้นะครับเป็นกบปีนี้ที่เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับยังเลี้ยงรวมกันระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ ท่านใดที่ ต้องการที่จะเพาะกบนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็คือ เป็นสิ่งแรกและสิ่งจำเป็นมากนะครับที่เราต้องมีนะครับบางท่านก็จะไปซื้อนะครับไปซื้อกบพ่อแม่พันธุ์ที่พร้อมไข่มาเลยนะครับแต่ก็มีหลายท่านที่ ซื้อกบเล็กนะครับมาเลี้ยงไว้แล้วก็เพื่อคัดไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับหรือบางท่านก็อาจจะมีกบพ่อแม่พันธุ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับเพราะนั้นนะครับเรื่องของกบพ่อแม่พันธุ์ก็มีความจำเป็นมากนะครับก่อนอื่นเราต้องคัดนะครับต้องคัดกบนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้คัดตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับยังไม่ได้คัดพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดก็คือเราพยายามคัดตัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราควรที่จะ ใช้กบ พ่อแม่พันธุ์คนละบ่อนะครับก็คือกบ พ่อแม่พันธุ์นะครับอาจจะใช้แม่พันธุ์กบเราแล้วก็หากบพ่อพันธุ์จากบ่ออื่นหรือฟาร์มอื่นนะครับนำมาผสมก็ได้นะครับเพื่อเป็นการ ไขว้นะครับผสมไขว้สายพันธุ์นะครับเพื่อป้องกันภาวะเลือดชิดนะครับหรือเราสามารถผสมกันในบ่อเดียวกันก็ได้นะครับถ้าว่า กบเราเพิ่งเป็นกบในรุ่นแรกหรือรุ่นที่2นะครับเราก็สามารถใช้ของเราผสมกันเองได้นะครับเพราะนั้นนะครับกบพ่อแม่พันธุ์มีความจำเป็นมาก นะครับ คราวนี้กบพ่อแม่พันธุ์อายุประมาณ กี่เดือนถึงสามารถ นำมาเพาะพันธุ์ได้หรือนำมาทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับกบก็คือที่ใช้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็คือกบอายุตั้งแต่8เดือนขึ้นไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือกบอายุประมาณ8เดือนนะครับเนี่ยคอกนี้ นะครับนะฮะ ตัวก็จะค่อนข้างโตนะครับโตสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็คือประมาณ9เดือนถึง10เดือนนะครับประมาณ10เดือนเนาะนะครับโซนนี้ก็สามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็พอดีฝนตกนะครับฝนตกเมื่อ 2-3 วันนะครับ 2-3 วันแล้วนะครับก็เห็นมันกอดกันนะครับกบที่กอดกันนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงรวมกันเนาะนะครับอาจจะตัวผู้กอดตัวผู้แล้วก็ตัวผู้กอดตัวเมียก็ได้นะครับเพราะนั้นนะครับ กบที่กอดกันไม่จำเป็นว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียกอดกันนะครับตัวผู้กับตัวผู้ก็กอดกันก็มีครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนั้นก็คือตัวผู้กับตัวผู้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ กอดกันอยู่อันนี้ต้องจับแยกออกนะครับถ้าเราไม่จับแยกออกเดี๋ยวมันจะกอดกันอยู่อย่างนั้นก็ทำให้มันตายได้นะครับโดยเฉพาะตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย นะครับตัวนี้ก็กอดกันนะครับมันจะอยู่ด้านล่างมันจะจมน้ำนะครับตัวด้านล่างจะจมเพราะว่าตัวด้านบนจะกดไว้นะครับก็อาจจะทำให้มันตายได้นะครับ กบที่ไม่ได้อยู่ในบ่อผสมพันธุ์ที่เราเลี้ยงรวมกันนะครับมันจะไม่ไข่นะครับถึงแม้มันจะกอดกันแบบนี้นะครับ อาจจะกอดกันแบบคู่นี้หรือคู่ไหนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ เลี้ยงรวมกันในบ่อนี้นะครับเนี่ยเป็นกระชังเนาะ นะครับหรือว่าเราเลี้ยงในบ่อปูนที่ยังเป็นบ่อเลี้ยงรวมอยู่นะครับ มันจะไม่ไข่นะครับเนี่ยโซนโน้นก็เป็นพวกแหนนะครับอันนี้มันจะไม่ไข่นะครับคือกบจะไข่ก็ต่อเมื่อเราจับแยกลงบ่อเพาะพันธุ์ นะครับหรือบ่อผสมพันธุ์ที่เราเตรียมไว้เท่านั้นนะครับกบถึงจะไข่หรือตามทุ่งนา หรือน้ำใหม่เท่านั้นนะครับ กบถึงจะไข่เพราะนั้นกบที่เลี้ยงรวมกันถึงแม้มันกอดกันมันก็ไม่ไข่ นะครับอันนี้ก็คือพามาดูในส่วนของ กบ พ่อแม่พันธุ์นะครับที่เตรียมไว้นะครับส่วน ในฤดูผสมพันธุ์จริงๆนะครับอันนี้ก็คือแยกก่อนผสมพันธุ์ประมาณ 3-4 วัน นะครับแต่ถ้าเกิดกบเราพร้อมนะครับเราสามารถจับเข้าบ่อผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ เนาะถ้าเกิดใครมีบ่อเยอะก็คือจับแยกเข้าบ่อนะครับ แยกไว้ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียอาจจะเป็นท่อซีเมนต์หรือบ่อปูนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับกบที่แยกนะครับเพราะนั้นนะครับท่านใดที่นำกบไข่แล้วมันยังไม่ไข่เราสามารถ จับแยกเลี้ยงไว้ในท่อซีเมนต์นะครับหรือในบ่อปูนแยกไว้ก่อนนะครับสัก 3-4 วันเราค่อยมาผสมใหม่ก็ได้นะครับกรณีที่เราจับไข่แล้วเดี๋ยวพาไปดูบ่อเพาะนะครับพาไปดูบ่อเพาะก่อนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวพามาดูบ่อเพาะนะครับ อันนี้บ่อเพาะผมจะเป็นบ่อปูนนะครับเป็นบ่อขนาด2 คูณ 3 เมตรนะครับมีอยู่ประมาณ10บ่อนะครับก็มุงหลังคานะครับ มุงหลังคาด้วยสแลนนะครับสแลนก็ ความหนาอยู่ที่ประมาณ70นะครับ 70% นะครับเพราะว่าถ้าทึบไปมันก็ไม่ดีแล้วก็ ถ้า สว่างไปโดนแดดก็บ่อปูนมันจะค่อนข้างร้อนนะครับมันจะไม่เหมือนบ่อดินเนาะนะครับบ่อปูนถ้าแดดร้อนมากนะครับน้ำจะร้อนนะครับน้ำจะร้อนอาจจะทำให้ลูกอ๊อดนะครับหรือลูกกบกบเล็กตายได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้เตรียมบ่อเลยนะครับอันนี้เพิ่งจับกบออกนะครับปีที่แล้วอันนี้ก็คือยังเลี้ยงปลาอยู่นะครับเป็นพวกปลาดุกนะครับ บ่อเพาะนะครับเพราะนั้นนะครับท่านใดที่มีบ่อปูน ก็สามารถเพาะในบ่อปูนได้นะครับอาจจะเป็นบ่อขนาด1 คูณ 2 เมตร2 คูณ 3 เมตรหรือ3 คูณ 4 เมตรนะครับหรือใครจะมีบ่อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้กรณีบ่อปูนเนาะนะครับกรณีถ้าสมมติว่าไม่มีบ่อปูนนะครับ เราสามารถเพาะใส่กระชังบกก็ได้นะครับ เนาะนะครับหลายคนก็คงคิดออกว่ากระชังบกคือยังไงก็คือเป็น บ่อที่ใช้มุ้งเขียวมาเย็บกับ พลาสติกสีดำนะครับยกขอบขึ้นประมาณ 25-30 เซนนะครับตัวนี้ก็คือจะเรียกว่ากระชังบกครับเราสามารถใช้เพาะกบเลี้ยงกบหรือเลี้ยงลูกอ๊อดได้เหมือนกันนะครับเราสามารถใช้เป็นบ่อเพาะได้นะครับ ในการเพาะนะครับในการเพาะเนาะ นะครับหลายๆท่านก็ถามว่าเพาะแล้วปล่อยให้ลูกอ๊อดโตในบ่อนี้เลยได้ไหม นะครับหรือเราจะ เพาะแล้วนำไข่ไปหว่านในอีกบ่อหนึ่ง นะครับในบ่อปูนอีกบ่อหรือในบ่อดินหรือกระชังบกอะไร ก็แล้วแต่อันนี้ก็คือทำได้ทั้งหมดนะครับบางทีถ้าสมมติว่าลูกอ๊อดเรา กบที่เราใช้เพาะไม่แออัดเกินไปนะครับอย่างเช่นบ่อนี้ขนาดประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะครับถ้าลงประมาณ 7-10 คู่เราก็สามารถเลี้ยงลูกอ๊อดในบ่อนี้ได้ นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราลงเยอะกว่านั้นประมาณ10 คู่ขึ้นไปนะครับอาจจะ15 หรือ 20 คู่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องนำไข่นะครับไปกระจายหว่านเป็นในบ่ออีกประมาณได้อีกประมาณ2 หรือ 3 บ่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ลูกอ๊อด นะครับไข่ฟักออกมาเป็นตัวเป็นลูกอ๊อดมันจะค่อนข้างที่จะแออัดมากนะครับหรือเราปล่อยเขาฟักก็คงให้เขาฟักออกเป็นตัว นะครับประมาณ 4-5 วันเราก็ต้องย้ายนะครับย้ายลงบ่อดินหรืออาจจะย้ายไปอยู่บ่ออื่นนะครับหรืออาจจะปล่อยไข่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เก็บไข่ไปหว่านนะครับอาจจะหว่านในบ่อดินหรือในกระชังบกหรือในบ่อซีเมนต์ที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะครับเราสามารถทำได้หมดนะครับอันนี้คือบ่อเพาะ นะครับอันนี้คือบ่อสำหรับเก็บพ่อแม่พันธุ์ นะครับพ่อแม่พันธุ์ส่วนมากผมจะเก็บในท่อซีเมนต์นะครับเพราะว่ามันสะดวกในการ ดูแลการเก็บรักษาและก็การ ควบคุมต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องอุณหภูมิหรือเรื่องน้ำนะครับ นะครับตัวเมียก็จะเก็บในท่อซีเมนต์นี้นะครับส่วนตัวผู้ก็จะเก็บ ในบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อขนาด1 คูณ 2 เมตรนะครับก็มีฝาปิดนะครับเพราะว่าเหตุผลที่มีฝาปิดไว้เพราะว่าไม่ให้โดนฝนนะครับเพราะว่าฝนในช่วงเดือนมีนาเมษาหรือพฤษภานะครับมันจะเป็นฝนที่ถ้าฝนเข้าบ่อนะครับมันจะอาจจะทำให้ กบนะครับกบมัน มันไข่นะครับมันไข่นะครับเพราะนั้นนะครับเราก็ป้องกันหน่อยก็คืออาจจะใช้ ฝานะครับมาปิดไว้แล้วก็ การที่เรา เก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้ในท่อนะครับแล้วเราปิดฝามันเป็นการควบคุมอุณหภูมิของกบได้นะครับอุณหภูมิเขาจะค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับร้อนนะครับอยู่ในท่อนี้มันก็ส่งผลดีต่อกบเพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะในการผสมพันธุ์กบก็คือประมาณ25องศาเพราะนั้นนะครับอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่เบื้องต้นคลิปนะครับที่ผมพูดถึงว่าถ้าเรานำกบผสมพันธุ์แล้วนะครับเอาจับมาลงบ่อนะครับกบกอดกันแต่ทำไมกบไม่ไข่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องแยกกบนะครับเนี่ยแยกกบมาเก็บไว้ในท่อแบบนี้นะครับมาขังปิดฝาไว้นะครับให้น้ำปกตินะครับให้น้ำให้อาหารปกติให้อาหารเช้าเย็นนะครับปกตินะครับเปลี่ยนน้ำนะครับ เช้าเย็นหรืออย่างน้อยวันละครั้งนะครับ พักไว้อยู่ประมาณ 4-5 วันหรือ1สัปดาห์นำมาผสมใหม่นะครับกบเราจะผสมพันธุ์เพราะว่ามันผ่านตรงนี้มามันจะผ่านความร้อนอบอ้าวการอบกบไว้ตรงนี้นะครับหรือกบที่เราใช้ผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับกบที่เราผสมพันธุ์เสร็จแล้วเราก็แยกเก็บระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับพักแม่พันธุ์ไว้ประมาณ10 ถึง 14 วันก็คือเฉลี่ยประมาณ2สัปดาห์นะครับไม่เกินนี้เนาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิน2สัปดาห์เดี๋ยวกบไข่ทิ้งนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้ในท่อนี้นะครับอันนี้คือบ่อเพาะพันธุ์แล้วก็บ่อที่ใช้เก็บ กบพ่อแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวพาไปดูบ่อดินนะครับบ่อดินที่อาจจะใช้อนุบาลลูกอ๊อดหรือเอา ไข่กบลงไปหว่านนะครับหรืออนุบาลลูกกบนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูบ่อดินกันครับ ครับผมก็เดี๋ยวพามาดูบ่อดินนะครับ บ่อที่ใช้อนุบาล ลูกอ๊อดนะครับแล้วก็ลูกกบนะครับ อันนี้เป็นบ่อดินนะครับขนาดประมาณ4 คูณ 8 เมตรนะครับมีอยู่ประมาณ4 บ่อนะครับเนี่ยมีอยู่4 บ่อเนาะ นะครับอันนี้ผมใช้ตะข่ายเขียวนะครับล้อมรอบนะครับตอนนี้ยังเลี้ยงปลาอยู่เนาะ นะครับยังเลี้ยงปลาอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้นำกบ ผสมพันธุ์เลยนะครับปีนี้นะครับเพราะว่ายังทำข้าวโพดอยู่นี้จะเป็นบ่อดินนะครับบ่อดินตรงนี้ก็คือ หลังจากที่ ผมนะครับนำกบไข่ที่บ่อปูนแล้วก็ไข่มันฟักออกเป็นตัวนะครับก็อายุประมาณ7 วันถึง10 วันก็คือจะย้ายลงบ่อดินตรงนี้นะครับ ย้ายลงบ่อดินตรงนี้นะครับก็คือย้ายลูกอ๊อดมาลงบ่อดินหรือบางรุ่นนะครับบางรุ่นก็คือ นำกบไข่ที่บ่อปูนนะครับแล้วก็นำไข่นะครับนำไข่ มาหว่านที่บ่อดินนี้ก็มีนะครับเป็นบางรุ่นเนาะ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ว่าความพร้อมของบ่อหรือความสะดวกนะครับของเรามันจะ พร้อมอะไรยังไงนะครับเพราะนั้นนะครับบ่อดินตรงนี้ก็เพียงพอสำหรับที่จะมาอนุบาลหรือเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ดูแลหรือบำรุงนะครับก็คือยังปล่อยไว้อยู่นะครับเดี๋ยว ดูน้ำออกก็คงทำความสะอาดบ่อนะครับ ก็จะมีล้อมตะข่ายเขียวอยู่2บ่อนะครับเพราะว่าตัวนั้นก็คือปล่อยให้หางหดเลยนะครับส่วน2บ่อนี้ก็คือไม่ได้ปล่อยให้หางหดก็คือลูกอ๊อดโตแล้วก็จะเอานะครับจะเก็บลูกอ๊อดหรือแก่ลูกอ๊อดนะครับไปขึ้น มาให้หางหดอยู่ตรงนี้หรือบางทีก็เอาขึ้นไปหางหดอยู่ตรงบ่อปูน นะครับ เนาะแต่ว่าปีนี้ก็คงเปลี่ยนบ่อนะเพราะว่า2บ่อนี้ก็คือน้ำมันแห้งเร็วนะครับก็คงมาอนุบาลตรงนี้นะครับให้หางมันหดตรง2บ่อนี้ส่วน2บ่อนี้ก็คงเป็นบ่ออนุบาล ลูกอ๊อดนะครับเป็นบ่ออนุบาลลูกอ๊อดส่วนน้ำนะครับผมใช้น้ำจากสระแล้วก็น้ำบาดาลนะครับโดยเฉพาะน้ำที่ใช้เพาะก็คือใช้น้ำบาดาลเพราะว่าส่วนมากกบจะไม่ไข่ใส่น้ำเก่าก็คือน้ำจากสระ นะครับน้ำสระที่มีปลาเยอะๆกบจะไม่ค่อยไข่เพราะว่ามันอาจจะมีกลิ่นคาวปลาเพราะเวลากบนะครับตามสัญชาตญาณถ้าเกิดเขาไข่ออกมาแล้วนะครับไข่เขาอาจจะโดนกินหรืออาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเขาก็จะไม่ไข่เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูดน้ำจากสระนะครับขึ้นมาให้กบผสมพันธุ์กบอาจจะไม่ไข่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นบ่ออนุบาลลูกอ๊อดนะครับแล้วก็บ่ออนุบาล กบที่หางหดใหม่นะครับบางครั้งก็อนุบาลในกระชังแบบนี้ก็มีนะครับกบหางหดแล้วก็ตักขึ้นมาอนุบาลในกระชังนะครับจะเห็นกระชังที่ กระชังเก่านะครับที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็เอาไปอนุบาลอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้ก็เป็นเห็นไหมฮะด้านในก็เป็นกระชังนะครับที่ กระชังเก่าที่เตรียมไว้อันนี้ก็คือเป็นกบที่หลงเหลือนะครับเราไม่ได้จับหมดนะครับเพื่อเป็นกระชังเดี๋ยวพาไปดูระบบน้ำนะครับระบบน้ำแล้วก็ บ่อนะครับที่อนุบาลกบหางหดนะครับอาจจะเป็นทั้งท่อซีเมนต์แล้วก็ กระชังอีกบ่อนะครับอยู่ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบน้ำกันนะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูระบบน้ำนะครับเป็นน้ำบาดาลนะครับอันนี้เป็นสระ นะครับอันนี้เป็นสระขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็คือ บางครั้งการอนุบาลลูกอ๊อดนะครับตรงบ่อโน้นเนาะ นะครับเนี่ยที่ล้อมตะข่ายเขียวนะครับ ก็ดูดน้ำจากสระนี้ไปก็มีนะครับในการอนุบาลลูกอ๊อดแต่ว่า หลักๆนะครับเวลาเราเพาะก็คือใช้น้ำตัวนี้นะครับ นี้ผมเจาะน้ำบาดาลนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแต่ก่อนก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ช่วง ปี2ปีมานี้ก็คือปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดนะครับก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปลูก พืชเกษตรต่างๆนะครับก็เลยใช้โซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เป็นแผง400 วัตต์4แผงนะครับเป็น 1,600 วัตต์นะครับอันนี้เป็น submerse นะครับขนาด2นิ้ว2แรงนะครับ 1,500 วัตต์นะครับดูดนะครับเนี่ยดูดก็คือผมต่อระบบ ฝังท่อนะครับเนี่ยฝังเป็นท่อประปาไปเลยนะครับเนี่ยเป็นท่อ2นิ้วนะครับฝั่งนี้ก็ไปออกตรงโน้นนะครับ นะครับไปออกตรงโน้นเลยก็คือฝังดินไปเลยนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาบ่อพัก นะครับนะครับเอาขึ้นมาพักไว้ตรงถังพักตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับอันนี้เป็นถังขนาด 3,000 ลิตรนะครับเนี่ยมาพักไว้ตรงนี้แล้วก็ปล่อยลงท่อลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้บางทีก็ต่อตรงก็มีนะครับเพราะว่าผมทำ3ทางไว้ตรงโน้นนะครับจะเอาขึ้นถังก็ได้หรือจะเอาไปต่อตรงก็ได้นะครับอันนี้เหตุผลที่เอาขึ้นถังเพราะว่า บางทีเราต้องการพักน้ำไว้ก่อนนะครับพักน้ำไว้นะครับหรือบางทีก็เก็บไว้ใช้ประปานะครับเนี่ยเพราะว่าต่อท่อ6หุ่นลงมาตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการใช้น้ำในถังแล้วก็ปิดวาล์วตรงนี้ไว้นะครับเนาะนะครับก็เดี๋ยวไปดู ตรงปลายนะครับตอนนี้ผมปล่อยลงสระไว้นะครับว่าน้ำมันจะแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับจุดน้ำออกนะครับ เดี๋ยวพามาดูจุดปล่อยน้ำออกนะครับเนี่ย อันนี้เปิดน้ำลงสระไว้นะครับอันนี้พามาดูความแรงของน้ำเนาะ นะครับใช้ submerse นะครับ2แรง2นิ้วดูดขึ้นมาอันนี้มาออก ตรงนี้ก็คือเป็นนิ้วครึ่งเนาะ นะครับปล่อยลงสระไว้อันนี้น้ำเพียงพอนะครับอันนี้คือจะเป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลที่ใช้ เพาะเป็นหลักนะครับใช้เพาะกบเป็นหลักส่วนน้ำสระก็คือใช้เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับใช้เลี้ยงลูกอ๊อดเป็นหลักน้ำบาดาลก็เลี้ยงได้นะครับเพราะนั้นใครมี น้ำบาดาล น้ำประปาหรือน้ำฝนก็สามารถใช้เพาะกบได้นะครับเดี๋ยวไปดูบ่อที่อนุบาลลูกกบนะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลลูกกบนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับอันนี้พามาดูเฉยๆเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ลูกกบก็คือจากมดบานในกระชังนี้ผมทำกระชังเล็กๆนะครับเนี่ย นะครับเป็นลูกกบแต่ละรุ่นแต่ละไซส์ที่คัดขึ้นมานะครับ ก็เราก็ล้อมไว้หรือบางทีเราถ้าเราไม่ใส่กระชังตัวนี้เราก็ปล่อยด้านนอกบ่อนี้นะครับอันนี้เป็นบ่อดินเนาะนะครับตรงโน้นก็เป็นบ่อดินนะครับบ่อดินที่ปล่อยลูกอ๊อดและก็อนุบาลลูกกบนะครับเพราะนั้นนะครับลูกกบก็จะมีอนุบาลทั้งใน กระชังตรงนี้แล้วก็ในท่อซีเมนต์นะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงท่อซีเมนต์นะครับ ครับผมโซนนี้ก็จะเป็นโซนอนุบาลลูกกบ นะครับที่หางหดใหม่นะครับ นอกเหนือจากอนุบาล ในบ่อดินแล้วนะครับในบ่อดินในกระชัง นะครับก็คือมาอนุบาลในบ่อปูนนี้นะครับ นี่ยังเลี้ยงปลาอยู่นะครับ พวกปลาดุก นะครับแล้วบางส่วนก็อนุบาลในท่อนะครับ นะครับในท่อซีเมนต์ก็มีอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางเนาะ กบที่หางหดนะครับเตรียมพร้อมจับจำหน่ายนะครับก็เอาขึ้นมาไว้ตรง ท่อนี้ก็มีนะครับเพราะว่ามันบางทีเราจับจำหน่ายง่ายนะครับบางทีเราคัดมาก็คือไว้ท่อนี้ได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ตัวนะครับอันนี้เป็นท่อขนาด1เมตรนะครับแล้วก็ท่อเมตร 20นะครับเอามาไว้ตรงนี้นะครับบางทีเราคัดไว้เลยนะครับคัดไว้เลยนะครับหรือเอามาไว้บ่อนี้หรือบ่อที่เราใช้เพาะ ก็ได้นะครับเราก็สามารถอนุบาลได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อนะครับเนี่ยท่อจะค่อนข้างเยอะนะครับ ท่อชั้นเดียวตัวนี้ก็คือเอาไว้สำหรับ อนุบาลลูกกบนะครับ อนุบาลลูกกบเนาะ นะครับเพราะนั้นนะครับท่านใด ที่เตรียมที่จะเพาะกบนะครับ หรือมาอนุบาลบ่อนี้ก็ได้ นะครับนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ ได้มา พูดคุยมา แลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับ มือใหม่นะครับ ที่จะเพาะกบเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็พาไปดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เริ่มเพาะนะครับ เพราะยังติดข้าวโพดอยู่นะครับ แต่ว่าพาไปดูแนวทางเนาะนะครับ ว่า1เราต้องมีกบพ่อแม่พันธุ์ นะครับ2เราต้องมีบ่อเพาะ นะครับ บ่อสำหรับเพาะอาจจะเป็นบ่อปูนหรือ กระชังบกก็ได้นะครับ หรือบ่อผ้าใบหรือเราอาจจะขุดแล้วก็ใช้พลาสติกปูนะครับ ปูแล้วก็อาจจะใช้ตะข่ายเขียวล้อมนะครับ เพราะว่ากลัว พ่อแม่พันธุ์มันจะกระโดดออกก็ได้นะครับบ่อเพาะแล้วก็บ่ออนุบาลลูกอ๊อด นะครับ อาจจะอนุบาลไว้ในบ่อเพาะนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะย้ายลงอนุบาลในบ่อดินหรือในกระชังบก นะครับ หรือในกระชังน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ บ่ออนุบาลหลังจาก กบหางหด นะครับ หลายคนก็จะเลือกที่จะนำกบที่หางเริ่มหดนะครับ ขึ้นมาอนุบาลในบ่อปูนหรือในกระชัง หรือในท่อซีเมนต์ก็แล้วแต่นะครับกบที่หางหดหรือหางหดใหม่ๆหรือหางหดแล้ว หรืออาจจะปล่อยไว้ให้มันหางหดในบ่อเพาะเลยก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยคัดออกนะครับ แต่ปกติแล้วต้องคัดออก ถ้าว่าเราไม่คัดออกมันจะกินกันเองนะครับ ปัญหากบกินกันหรือ ลูกอ๊อดจะดึงกบที่หางกำลังเริ่มหดใหม่ๆนะครับ ดึงจมน้ำนะครับ ลงไปกินทำให้กบที่หางเริ่มหดใหม่นะครับ ตายได้นะครับ ไปดูน้ำนะครับ น้ำที่ใช้เพาะนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ หรือน้ำประปาหรือน้ำฝนก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะมีบ่อน้ำสำหรับ มาเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับ ระบบเราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ ก็จะดีนะครับ ก็จะดีสำหรับ กบแล้วก็ลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็บ่อสำหรับเก็บกบพ่อแม่พันธุ์นะครับผมก็วันนี้นะครับก็มีโอกาสมา พูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของการเพาะกบนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเพาะได้ 1 ปีหรือ 2 ปีแล้ว หรือว่ายังไม่เคยเพาะนะครับ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องเตรียมก็คืออันนี้เรื่องของกบพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราจะเลี้ยงไว้เองหรืออาจจะไปซื้อกบพ่อแม่พันธุ์ที่พร้อมผสมพันธุ์มานะครับ แต่ต้องอายุ 8 เดือนขึ้นไปนะครับ กบถึงจะพร้อมเนาะนะครับพามาดูกบพ่อแม่พันธุ์คราวนี้มาดูบ่อนะครับ บ่อที่ใช้เพาะนะครับอาจจะเป็นบ่อปูนนะครับ แต่อาจจะลงทุนเยอะหน่อยนะครับ ในเรื่องของบ่อปูนหรืออาจจะเป็น กระชังบก นะครับ กระชังบกที่เรา เย็บตาข่ายเขียวกับ พลาสติกนะครับยกขึ้นมาประมาณ 25-30 เซนก็เป็นบ่อเพาะได้ นะครับหรืออาจจะเพาะใส่บ่อดินเลยก็ได้นะครับถ้าใครมีบ่อดินนะครับล้อมตะข่ายเขียวนะครับหรืออาจจะเพาะใส่กระชังในบ่อดินนะครับแล้วก็ค่อยเอาไข่มัน นะครับเพราะนั้นนะครับอันนี้ก็คือจะต้องมีบ่อเพาะนะครับการเพาะจะเพาะแล้วปล่อยให้ไข่ฟักในบ่อเพาะเลยหรืออาจจะ ให้กบไข่แล้วเก็บไข่ไปหว่านนะครับในบ่อที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็น บ่อปูนบ่อดินหรือกระชังบกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีที่เก็บกบพ่อแม่พันธุ์นะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อที่เก็บพ่อแม่พันธุ์นะครับมันก็แล้วแต่นะครับเราจะเก็บในบ่อปูนหรือในกระชังก็ได้นะครับเก็บพ่อแม่พันธุ์ นะครับแล้วก็มีบ่อ สลับอนุบาลลูกอ๊อดนะครับบางคนก็จะอนุบาลใส่บ่อปูนนี้เลยก็ได้นะครับก็คือปล่อยกบไข่แล้วก็ปล่อยเลี้ยงตรงนี้เลยจนโตเลยก็มีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันต้องไม่แออัดเกินไปนะครับหรือเราอาจจะมีบ่อดินนะครับที่ผมพาไปดูก็คือบ่อดินที่ใช้อนุบาลครับเพราะนั้นผมจะอนุบาลในบ่อปูนแล้วก็บ่อดินด้วยนะครับผม หลังจากเรามีบ่ออนุบาลแล้วนะครับระบบน้ำนะครับเรื่องน้ำก็สำคัญนะครับอันนี้ผมใช้น้ำ บาดาลนะครับในการเพาะนะครับเพราะนั้นนะครับใครมีน้ำบาดาลก็ใช้ได้น้ำประปาใช้ได้หรือน้ำฝนที่เรารองไว้นะครับหรืออาจจะเป็นน้ำบ่อนะครับ ส่วนน้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับก็อาจจะใช้ได้นะครับถ้าเกิดน้ำมันใสเนาะแต่เกิดเป็นน้ำที่มีปลาเยอะนะครับกบจะไม่ค่อยไข่เพราะว่าด้วยสัญชาตญาณอย่างที่ผมเกริ่นไว้ก็คือด้วยสัญชาตญาณของกบถ้ามีสัตว์น้ำอื่นนะครับที่คิดว่าจะกิน ไข่หรือกินลูกเขาเขาจะไม่ไข่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำก็สำคัญนะครับไม่เค็มไป นะครับไม่เค็มไม่เป็นกรดเป็นด่างนะครับถ้าน้ำบาดาลหรือถ้าน้ำ ประปาก็คือ จะไม่มีคลอรีนนะครับถ้ามีคลอรีนเยอะแล้วก็พักน้ำไว้ก่อนสัก1วันนะครับเราค่อยเพาะก็ได้นะครับ แล้วก็มีบ่ออนุบาลลูกกบหรือกบหางหดใหม่นะครับอาจจะอนุบาลใน กระชัง นะครับหรือกระชังบกหรือในบ่อปูน หรือในท่อซีเมนต์พวกนี้ได้หมดนะครับผมส่วนบ่อเพาะก็อย่ามุงสแลนไว้หน่อยนะครับเนี่ยทุกบ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนบ่อกระชังบกอะไรพวกนี้หรือบ่อดินก็เพาะได้แต่ว่าถ้าในบ่อปูนก็ควรมุงไว้เพราะว่าแดดร้อนไปก็ไม่ดีนะครับน้ำร้อนลูกอ๊อดอาจจะตายได้หรือกบเล็กอาจจะตายได้นะครับถ้าเกิดมันทึบไปก็ไม่ดีเพราะว่ากบ นะครับบ่อเพาะโดยเฉพาะบ่อเพาะนะครับแสงหรือแดดมีความจำเป็นในการเพาะนะครับแต่ถ้าเกิดบ่อดิน ก็จะดีหน่อยเพราะว่าดินมันจะปรับสภาพของน้ำเขาเองนะครับน้ำจะไม่ร้อนเกินไปนะครับถ้าบ่อดินมันก็จะกบอาจจะอยู่ได้ดีกว่า ที่เราเลี้ยงใน บ่อปูนนะครับหรือกระชังบกนะครับหรือใน กระชังน้ำก็จะดีหน่อยนะครับเราไม่จำเป็นต้องคุมต้องมุงอะไรเพราะว่าน้ำมันกว้างนะครับในสระโดยเฉพาะในสระมันจะถ่ายเทดีนะครับผมก็วันนี้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยน นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเพาะกบโดยเฉพาะมือใหม่นะครับผมมีอะไรก็สามารถสอบถามมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำหรือมาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าเกิดเริ่มเพาะกบแล้วก็จะมาถ่ายมาแชร์ขอทำข้าวโพดก่อนนะครับผมก็สำหรับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ